อ่าสำหรับ Hot Issue ในวันนี้นะครับผมเราก็แน่นอนพูดถึงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนะคือสงกรานต์นั่นเองครับพี่เต็ปครับ
ครับผมพูดไปก็สาวกันไปเรื่อยๆ
<laughs> สาวอะไรฮะ
นะครับฮะ
สาวอะไรครับ
วอร์มมาว่าไว้ฉีดแบบวันสงกรานต์อะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ เออเออ
เออ
<laughs>
ไอ้ถามปอก่อนปกตินี่ชอบไปเล่นเปล่าสงกรานต์
เอาจริงๆนะเอ่อเทศกาลสงกรานต์เนี่ยผมมีเหตุการณ์ที่ไม่ประทับใจอย่างหนึ่งในชีวิตเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าตอนที่ผมไปเล่นสงกรานต์ครั้งแรกๆตอนประมาณอายุสิบกว่าขวบเนี่ยผมไปเล่นที่ข้าวสารเพราะเพื่อนเพื่อนชวนไป
เออ เออ ครับ
แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยเออก็ไปเล่นกันแบบว่าคือเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นไปปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
พอไปถึงข้าวสารปุ๊บยังไม่ทันเล่นเลยครับลงไปปุ๊บผมเจอสาวประเภทสอง
ฮะ
ประมาณเจ็ดคน
เหรอ
<coughs> ดึงผมทุกทุกอวัยวะจับมาแบบ
เฮ้ยจริงเหรอ
จับหมดเลยดึงแบบว่าดึงหลังแบบยาวๆเลยแล้วตัวผมก็ร่วงลงไปกองกับพื้นรองทงรองเท้าก็คือดิ้นเงี้ย
เราขัดขืนไหมเราขัดขืนพยายามขัดขืน
ขัดขืนสุดแต่ว่าขัดขืนไม่ได้เพราะว่าพื้นมันเปียกไปหมด
อ๋อ
แล้วก็ได้แค่แบบ แล้วก็รองเท้าก็ไปตัวเราก็ไปกองอยู่กับพื้นสาวประเภทสองห้าหกคนก็หัวเราะกิ๊ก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 แล้วก็เดินจากไป
เหรอ เฮ้ยเขาดึงถึงส่วนไหนเราบ้าง
ทุกส่วนเลยครับ
ทุกส่วนเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
<laughs> จะถามอะไรต่อ
ไม่ใช่แล้วพอแล้วพอเออลองนึกภาพตามนะฮะคุณผู้ชมพอดึงถึงโอ้โหคนเยอะแป้งเปิ้งน้ำเนิ้มเต็มเลยพอเขาได้ดั่งใจแล้วเขาก็เดินจากไป
เออเออ ใช่
แล้วปอทำไงฮะ
ผมว่า
ร้องไห้กระ
ลุกลุก
กระซิกกระซิก เหมือนโดนชำเรา
<laughs> อ่ะแล้วพี่เต็ปอะมีประสบการณ์อะไรกับสงกรานต์บ้าง
พี่ก็เป็นคนที่ช่วยสาวประเภทสองดึงปออีกที
<laughs>
ไอ้บ้าไม่ใช่ ก็ไปเล่นเรื่อยๆอะครับกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็
อืม
สนุกสนานนะคือไปแบบขึ้นรถกระบะอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีนะครับแต่มีบางปีที่เขาแบบนิยมใช้น้ำแข็งเล่นกันคืออากาศมันร้อนไง
อืม อืม
แต่น้ำแข็งเนี่ยเขาไม่ได้เอาน้ำแข็งมาปาหรอกเขาเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่ถัง
อืม ใส่ในน้ำอืม
แล้วเขาก็ดูดน้ำเย็นๆอ่ะแล้วก็ฉีดเราอะไรเงี้ยมันก็มันก็หูจี๊ดไง
ปีนี้ก็มีอยู่แล้ว
จี๊ด เนอะแต่ยังไงก็ระวังกันแล้วกันนะครับเขาห้ามอะไรก็อย่าเล่นแล้วกันนะครับ
อืม
อ่ะทีนี้ไปดูศิลปินของเราบ้างครับปอครับว่าเขานิยมไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างครับกับช่วงนี้
ครับ
Hot Issue ครับ
สถานที่เล่นน้ำสงกรานต์ที่ริทแนะนำนะครับที่ขอแนะนำสองที่เลย ที่แรกคือที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านเกิดของริทเองนะครับอยากจะบอกว่าสนุกมากนะครับให้ไปเล่นบริเวณรอบบึงพลานชัย อีกที่หนึ่งนะครับที่แนะนำคือนะครับถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้เรียกว่าขึ้นชื่อลือชามากนะครับคนไปเล่นเยอะมากนะครับสาดน้ำกันสนุกมาก ที่สำคัญอีกอย่างอย่างหนึ่งนะครับก็คืออย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยนะครับเป็นประเพณี ไทยที่พวกเราควรอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะแพรวคณิตกุลนะคะ ที่ที่แพรวอยากจะแนะนำให้ไปเล่นสงกรานต์นะคะ ก็ น่าจะเป็นที่ที่พัทยาเป็นบ้านเกิดแพรวนะคะเพราะว่า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นกันใช่ไหมในที่อื่นแต่ว่ามันจะมีหลงค่ะวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะวันไหลค่ะพัทยาก็จะยังดีเลย์กว่าที่อื่นค่ะถ้าใครติดลมนะคะในวันเที่ยวเที่ยว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยก็ให้ไปต่อพัทยาหรือใครทำงานในช่วงนั้นก็ถ้ายังไม่ได้เล่นก็ไปลองไปเล่นที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะวันไหลของพัทยานะคะแพรวอยู่แถวๆนั้นละค่ะเป็นคนพัทยาค่ะ
สงกรานต์ปีนี้นะครับ พวกเราอยู่กันที่ไหนนะฮะ
แก่นครับผม เชียงรายครับผม
ก็ขอนแก่นกับเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นกันนะฮะเดี๋ยวก็อยากจะเรียนเชิญมาร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ในประเพณีวันสงกรานต์นะครับ ได้ดูคอนเสิร์ตดีๆจากพวกเรา มันๆครับ แถมได้สาดน้ำกันด้วย เจอกันครับ
อ่าสงกรานต์นะคะที่ที่โบเคยไปแล้วก็ประทับใจมากนะคะ มีที่หนึ่งที่ไปเล่นน้ำนะคะ ตอนนั้นก็คือที่สีลมซอยสี่มันสนุกเพราะว่ามันเป็นเหมือนเข้าไปในซอยสี่นะคะแล้วมันก็จะเป็นสองฝั่งอย่างเงี้ยมันจะแบบ มีเอาถังน้ำมาตั้งแล้วก็แบบมันเหมือนแบบสู้กันอะสองฝั่งอะเขาจะมีแบบยืนเป็นแผงอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็แบบฝั่งเราอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยศิลปินเขาก็มีงานแหละสงกรานต์อ่ะใช่ไหมนะฮะแต่ว่าเขาก็แบบว่าใครที่แบบว่างๆเขาไปเจอกับเขาได้อะไรอย่างงี้
ครับ หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเสร็จงานปุ๊บแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์ต่ออะไรอย่างนี้ครับผมก็
เออ นะครับ
สนุกสนานนี่คือแต่ละคนที่แนะนำกันมานะครับผม
ใช่
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท Gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี